คุมะสานฝันสุดท้ายตนเอง อยากจะเป็นเหมือนเทพนิกะในการปกป้องลูกตนเอง ในฐานะที่ตนเองนั้นอยากจะเป็นฮีโร่ในการปกป้องลูกสาว สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับ ก็สำหรับประเด็นวันนี้แน่นอนนะครับว่าเรานั้นจะพูดถึงบาโทโลมิวคุมะนะครับอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดผู้โชคร้ายในเรื่องวันพีชนะครับเพราะว่าชีวิตของเขานั้นโคตรจะแสนเศร้าสุดๆเลย และถ้าหากย้อนกลับไปนะครับสักช่วงประมาณ2หรือ3อาทิตย์ก่อนนะประมาณนี้นะครับผมเคยทำคลิปไปแล้วครับว่ามันมีโอกาสสูงนะที่คุมะนั้นนะครับจะมาที่เอ็กเฮดนะครับเพื่อมาช่วยเหลือทุกคนมาช่วยเหลือลูกสาวของตนเอง และจากคลิปข้อมูลล่าสุดนะครับในตอนที่ 1095 นะครับเรียกได้ว่าโอกาสสูงแล้วล่ะที่คุมะนั้นน่าจะมานะครับและเขานั้นอาจจะมาสานฝันตนเอง โดยการที่เขานั้นนะครับอยากจะเป็นเสมือนเทพนิกะไม่ได้หมายความว่าเป็นเทพนิกะนะแต่นะครับเหมือนกับว่ามีนิกะเป็นไอดอลเป็นฮีโร่นะครับในวัยเด็กของตนเอง และตนเองนั้นอยากจะเป็นฮีโร่แบบนั้นเพื่อปกป้องลูกสาวของตนเองด้วย จึงทำให้ในตอนนี้ด้วยสถานการณ์นะครับที่มันบีบคั้นสุดๆเลยของทางด้านจิวเวลรี่บอนนี่ที่กำลังถูกผู้เฒ่าแซตเทิร์นนั้นนะครับบีบให้เละกลายเป็นขี้หมาติดมือเลยเนี่ยซึ่งเธอในตอนนี้เนี่ยก็นึกใช่ไหมย้อนกลับไปนะครับในสมัยที่คุยกับพ่อ โดยในตอนนั้นเนี่ยทางด้านของคุมะนั้นนะครับก็เคยพูดนะกับลูกสาวของตนเองแหละครับว่าในสมัยที่คุมะนั้นยังเป็นเด็กอยู่นะครับเขาเนี่ยก็คืออยากจะเป็นฮีโร่ที่คอยช่วยเหลือผู้คนที่ไร้อิสระ ก็คือช่วยเหลือเหล่าทาสหรือใครก็แล้วแต่ที่ถูกจับกุมนะครับให้พ้นทุกข์จากการที่ต้องทรมานจากการเป็นทาสนะครับซึ่งมันเป็นแบบเดียวกันนะครับกับนักรบผู้ปลดปล่อยนิกะนะครับซึ่งนิกะนั้นนะครับเปรียบเสมือนเป็นฮีโร่ในดวงใจนะครับของคุมะมากๆเลย โดยนิกะนั้นเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับเสียงหัวเราะและก็จังหวะเพลงนะครับและหลังจากนั้นคุมะของเราเนี่ยก็เซิ้งใหญ่เลยนะครับพร้อมกับจังหวะหัวใจของนิกะนี่แหละที่มันดังตึกตึกตึกนะครับซึ่งอันนี้แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่คุมะนั้นอยากจะเป็นมากๆ ซึ่งมันก็เป็นการเฉลยไปในตอนเลยแหละครับว่ามันเป็นปมในใจของคุมะนะครับเพราะสิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่พ่อของคูมะเนี่ยเคยเล่าให้กับคูมะได้ฟังนะครับว่ามันมีเทพนิกะอยู่นะและท้ายที่สุดพ่อของเขานั้นก็เสียชีวิตไปนะครับจากการที่ว่าโชว์สิ่งนี้เนี่ยให้กับคูมะได้เห็นนะครับมันก็เหมือนเป็นสิ่งที่ฝังใจคูมะมาโดยตลอดเลย และหลังจากนั้นคูมะนะครับก็มองนะครับหรือว่ามีความใฝ่ฝันแหละครับว่าถ้าเขาเป็นทาสหรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็มีความหวังแหละครับว่าเทพนิกานี้เนี่ยจะมาปลดปล่อยในตัวของเขาหรือแม้กระทั่งนะครับถ้าลูกสาวของเขาถูกจับกุมหรืออะไรก็แล้วแต่เขาคนนี้เนี่ยหรือว่าคูมะนี่แหละจะเป็นเทพนิกาในการปกป้องลูกสาวของตนเองแทน ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะอย่างที่พูดไปแหละครับว่ามันค่อนข้างเชื่อมโยงค่อนข้างเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นการที่คูมะนั้นกำลังพุ่งมานะครับณสถานที่ใดสถานที่หนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเผยนะแต่นะครับถ้ามาที่เอเคจริงๆสิ่งนี้เนี่ยก็เชื่อมโยงเลยหรือแม้กระทั่งนะครับเกี่ยวกับสิ่งที่คูมะนั้นได้ทำการปิดบังเอาไว้ ว่าทำไมการเขาถึงได้ยอมนะครับให้ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นนะครับยอมดัดแปลงตนเองนะครับและท้ายที่สุดแล้วคูมะเนี่ยก็ไม่เหลือชีวิตจิตใจ หรือนี่จะเป็นนะครับคำมั่นสัญญาหรือสิ่งที่สัญญาเอาไว้นะครับกับดรเวก้าพังหรือเปล่าหากจิวเวลรี่บอนนี่นั้นเดือดร้อนนะครับหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่คูมะนั้นจะต้องได้มาช่วยเหลือนะครับลูกสาวของตนเองในฐานะผู้ปกป้องนะครับที่คล้ายกับฮีโร่ของตนเองนะครับอย่างเทพนิกาเลยทำให้ในตอนเนี้ยมันก็มีโอกาสสูงจริงๆนั่นแหละที่คูมะนั้นจะมาสานฝันของตนเองนะครับแต่เอาจริงๆแล้วนะครับไอ้เรื่องราวเกี่ยวกับเทพนิกาเนี่ยหากย้อนกลับไปนะครับดูเหมือนว่ามันจะเป็นสัญลักษณ์ที่แท้จริงแล้วล่ะนะครับของเหล่าทาสทั้งหลายนะครับเพราะตั้งแต่เรานั้นได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องนิกาครั้งแรกก็ตอนที่เจ้าคุซูนั่นแหละครับมันพูดแหละครับว่าตอนที่มันเนี่ยอยู่ในคุกอิมเพลดาวมันนั้นเคยได้ยินเรื่องราวนี้อยู่นะครับเกี่ยวกับเทพนิกานะครับจากผู้คุมใช่ไหมแต่พอผู้คุมนั้นมาพูดเรื่องนี้กับมันนะครับในท้ายที่สุดผู้คุมก็ถูกเก็บไปและหลังจากนั้นนะครับมันก็รู้มาตลอดเลยแหละครับว่าเทพนิกานั้นเป็นสิ่งที่ต้องห้ามพูดเลยนะครับในแบบว่าพวกนักโทษทั้งหลายซึ่งเท่ากับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเชื่อว่าในอดีตนั้นเทพนิกานั้นเคยช่วยเหลือทาสมาก่อนและมันเป็นสิ่งที่บอกเล่ากันมานะครับจากรุ่นสู่รุ่นนะครับจนกลายเป็นตำนานจนถึงทุกวันนี้คือมันเล่ามาตั้งแต่เผ่าพันธุ์บัคคาเนียนะครับหรือว่าเผ่าต่างๆหรือใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในคุกเพื่อเป็นความหวังในการอยู่รอดและดูเหมือนว่าไอเทพนิกานี้นะครับก็จริงๆก็คือพลังผลปีศาจของลูฟี่นั่นแหละถ้ามันตื่นขึ้นแล้วนะครับและหากทำให้มันประสบผลสำเร็จนะครับเหมือนจอยบอยในอดีตนะครับมันจะทำให้นะครับโลกของวันพีซนั้นก็อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลด้วยเช่นกันไม่อย่างนั้นนะครับฝั่งรัฐบาลโลกก็คงจะไม่หวาดกลัวหวั่นเกรงนะครับหรือกลัวเหลือเกินว่าใครนั้นนะครับจะทำให้พลังผลปีศาจนี้ตื่นขึ้นซึ่งปัจจุบันนี้นะครับลูฟี่ก็เป็นคนนั้นเหลือแค่บทพิสูจน์เท่านั้นว่าลูฟี่ในฐานะนะครับเทพนิกะพลังผลปีศาจที่ตื่นขึ้นจะสามารถนะครับทำสิ่งนั้นได้สำเร็จหรือเปล่าและอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจแล้วกันนะครับต่อให้คูมะนั้นไม่มาที่เอ็กเฮดหรือนะครับคูมะอาจจะมาแต่ช่วยนะครับจิวเวลรี่บอนนี่ไม่สำเร็จผมว่าการที่มีการปูนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวนิกะที่มันเข้มข้นขนาดนี้มันอาจจะเป็นโอกาสสูงนะที่ลูฟี่นั้นจะได้แสดงประสิทธิภาพนะครับต่อห้าผู้เฒ่าหรือใครก็แล้วแต่ให้เห็นว่าความสามารถที่แท้จริงของเทพนิกะเป็นยังไงเทพแห่งการปลดปล่อยทาสมันอาจจะเป็นจังหวะนี้นี่แหละที่พลังของลูฟี่นั้นจะตื่นขึ้นมานะครับไม่ได้หมายความว่าปัจจุบันไม่ตื่นนะก็คือพลังผลปีศาจมันตื่นนั่นแหละแต่พลังที่แท้จริงความสามารถที่แท้จริงของเทพนิกะพลังแห่งการปลดปล่อยนะครับที่ลูฟี่นั้นอาจจะยังถึงไม่ได้ครบ 100% นะครับปัจจุบันนี้แน่นอนนะครับร่างเกียร์5ของลูฟี่เก่งแต่ลูฟี่นั้นยังแตะไม่ถึง 100% แน่นอนอาจจะถึงจังหวะนี้นี่แหละที่ลูฟี่นั้นอาจจะแตะให้ได้ 100% และอาจจะช่วยเหลือจิวเวลรี่บอนนี่ให้ได้นะครับเพราะในตอนนี้ด้วยสถานการณ์และกันนะครับผู้เฒ่าแซตเทิร์นนั้นมันก็โหดสัตว์รัสเซียของจริงนะมันเก่งมากๆเลยนะครับลูฟี่นั้นก็คงจะต้องเบิกพลังหรืออะไรก็แล้วแต่ของตัวเองมานะครับเพื่อจัดการสิ่งนี้ให้ได้และนั่นแหละครับตำนานเทพนิกานะครับมันก็จะไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันอีกต่อไปมันจะไม่ใช่เรื่องตำนานนะครับที่เล่าสู่ทาสต่างๆนะครับคือเล่ามาต่อรุ่นต่อรุ่นเชื่อว่าหลายคนที่เป็นทาสนั้นเนี่ยก็มีทั้งเชื่อแล้วก็ไม่เชื่อแหละครับว่าเทพนิกานั้นเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าบางทีอาจจะมองเป็นสิ่งที่เพ้อฝันเป็นความหวังและกันของเหล่าทาสที่แบบว่าเฮ้ยมันอาจจะมีทาสบางคนเนี่ยคิดเรื่องนี้มาแต่งเครื่องนี้มานะครับเพื่อแบบเป็นกำลังใจของตนเองในการเป็นทาสนะครับคือในโลกวันพีซเนี่ยไอ้ทาสวันพีซมันไม่ได้เหมือนกับว่าในแบบโลกความเป็นจริงโลกความเป็นจริงเนี่ยติดคุกมันยังมี10 20 ปี 30 ปีมีลดโทษแต่ในวันพีซนั้นถ้าคุณเป็นทาสแล้วนะครับก็เหมือนเป็นตลอดชีวิตเลยนะครับก็คือต้องอยู่จนวันตายเลย นี่มันก็คือความหวังอย่างหนึ่งนะครับทุกคนที่มีความหวังอยู่ในคุกเนี่ยเมื่อมีความหวังสิ่งนี้ว่าเดี๋ยวจะมีเทพนิกะมาช่วยเหลือตนเองเนี่ยเขาก็ยังพอมีความหวังที่ใช้ชีวิตต่อไปได้ ซึ่งจุดนี้ก็เลยเป็นจุดที่น่าสนใจเลยแหละครับว่าเราจะได้เห็นประสิทธิภาพของเทพนิกะยังไงบ้าง และแน่นอนนะครับว่าต่อให้คุมะมาในหนเนี่ยและคุมะนั้นมีฮีโร่เป็นเทพนิกะจริงๆ และคุมะนั้นนะครับจะสานฝันของตัวเองได้ มันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ฟินและกันสำหรับคุมะ คือยังไงก็แล้วแต่เชื่อว่าคุมะนั้นเป็นคนที่รักลูกมากๆเลยเขานั้นนะครับก็คงจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อลูกของตนเอง เขานั้นถึงแม้จะไม่ใช่เทพนิกะนะครับแน่นอนมันไม่ใช่อยู่แล้วนะ แต่หากเขานั้นช่วยเหลือลูกของตนเองได้นะครับมันเท่ากับว่านะครับไอ้เรื่องราวเทพนิกะที่เขาเคยได้ยินมาตั้งแต่รุ่นพ่อ หรือแม้กระทั่งนะครับเขานั้นพยายามเล่านะครับสู่ลูกตนเองนั้น มันก็คือความจริงแล้วเขานั้นก็เป็นเทพนิกะได้เป็นฮีโร่ได้ มันเป็นแนวคิดแนวคิดหนึ่งละกันเหมือนแนวคิดคณะปฏิวัติ ที่ทุกคนนั้นสามารถสู้นะครับหรือว่ากอบกู้นะครับสิ่งต่างๆ ได้สามารถสู้กับฝั่งรัฐบาลโลกได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งคนใดคนหนึ่งนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเทพนิกะโอเคตอนเนี้ยมันก็คือมีโมเดลก็คือลูฟี่เป็นเทพนิกะนะครับแต่ลองคิดดูแล้วกันว่าหากมีโมเดลใหม่ขึ้นมานะครับทุกคนเป็นเทพนิกะได้ทุกคนนั้นสามารถปลดปล่อยทาสได้ มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่านะครับมีเทพนิกะคนเดียว มีคนหนึ่งนั้นนะครับที่จะเป็นเทพนิกะในการช่วยเหลือคนอื่น อันนี้ก็เหมือนเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์กับการปูเนื้อเรื่องตรงนี้นะครับจึงจุดเนี้ยเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆ ว่าจะมีการเล่นยังไงกันต่อนะครับเกี่ยวกับเทพนิกะแล้วก็คูมะแล้วก็ลูฟี่นะครับสรุปแล้วจะเป็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้ และทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างครับคิดว่าคูมะนั้นจะสานฝันตนเองได้ไหมกับการที่เป็นฮีโร่ในการปกป้องลูกของตนเองนะครับหรือว่าคูมะนั้นโอเคแค่เห็นเทพนิกะลูฟี่มาช่วยเหลือเนี่ยอันนี้ก็ฟินแล้วนะครับมันก็เป็นฟินนะครับในหลาย ๆ รูปแบบ และเชื่อว่านะครับถ้าใครเป็นพ่อคนหรือลูกก็ได้ในฐานะลูกก็อยากจะปกป้องพ่อแม่ของตนเอง หรือผมเป็นพ่อเนี่ยผมก็อยากปกป้องลูกของตนเองในฐานะฮีโร่นะครับมันเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งละกันนะครับที่เป็นแรงบันดาลใจในการสานฝันในเรื่องวันพีซนะครับก็ถือว่าเข้าคอนเซปต์วันพีซสุดๆเลยสำหรับเทพนิกะในตอนนี้นะครับเทพแห่งการปลดปล่อยเทพแห่งความหวังของทุกคนที่พวกเขานั้นนะครับอยากจะพึ่งอยากจะเกาะเอาไว้นะครับสำหรับลูฟี่เทพนิกะและทุกคนคิดยังไงบ้างเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับจะได้เห็นสิ่งต่างๆมากน้อยมากแค่ไหนก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลย ส่วนเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับเทพนิกะจริงๆนะเราเคยทำคลิปไปแล้วก่อนหน้านี้เจาะลึกไปนะครับเกี่ยวกับเทพนิกะเรื่องราวของแสงสว่างหรืออะไรแล้วก็แล้วแต่นะครับอันนั้นก็สามารถย้อนกลับไปได้เลยนะครับเพราะไม่งั้นมันจะเล่าซ้ำนะจุดนี้ก็ฝากทุกคนนั้นก็กลับไปดูคลิปเก่าๆได้เลยนะครับก็ search ว่า overreview อยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไปนะครับไม่ใช่คอมเมนต์ดิ search ไปนะครับก็เจอแน่นอนนะครับก็สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วและอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องผมด้วยไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่สำหรับวันนี้คงต้องไปแล้วขอขอบพระคุณครับ